สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์ออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่บริษัททออโต้นะคะทออโต้รถสวยยังไงก็จบ รถตรงปกต้องทออโต้เลยนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้ออยมีรถสำหรับผู้บริหารนะคะ จะมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าคันนี้ราคาไม่แรงด้วย ชนิดเชื้อเพลิงได้เป็นเบนซินนะคะคันนี้สวยๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันสมรรถนะดีด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ได้เป็นตัว Honda Accord นะคะ 2.4 EL คันนี้ได้เป็นปี 2019 กับไฟหน้าได้เป็นไฟหน้า Full LED เลยนะคะลูกค้ากระจังหน้าได้เป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคันนี้นะคะ ได้เป็น LED ด้วยนะคะ ลูกค้าได้เป็นช่องรับลมนะคะรังผึ้งสีดำนะคะ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะคะคันนี้สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่กระจกได้เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยว LED มาให้ด้วยนะคะ ตรงคิ้วขอบประตูนะคะ ได้เป็นโครเมียมด้วยนะคะ กุญแจได้เป็น Smart Entry นะคะ กระจกมองข้างได้พับปรับไฟฟ้านะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ได้เป็นปรับไฟฟ้าด้วย ได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีโหมด Econ Mode นะคะ แล้วก็มีโหมดการลื่นไถลนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีไฟออโต้นะคะ ลูกค้า คันนี้สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะ คันนี้ไมล์112,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า เป็นรถหน่วยงานสามารถตรวจสอบได้ รถหน่วยงานดียังไงนะคะ 1 รถหน่วยงานนะคะ ลูกค้าเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะคะเลยกลับมาที่พวงมาลัยนิดนึง คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัย multifunction อย่างที่ออยแจ้งไปว่าควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ มีตุ่มเซ็นเซอร์นะคะมาให้แล้วก็มีปุ่ม reset ต่างๆนะคะ ลูกค้านี่นะ มีโหมดต่างๆเลย หน้าจอก็จะได้เป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 7 นิ้วนะคะ เดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าแอร์นะคะได้เป็นออโต้ด้วยนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะคันนี้นี่กุญแจเขาก็จะเป็นแบบ smart keyless นะคะ ลูกค้า มีช่องเก็บของนะคะต่างๆเลยนี่ แล้วก็มี power outlet นะคะ สามารถชาร์จแบตตรงนี้ได้เลย เสียบสายชาร์จแบตได้เลย หรือว่านี่เป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ ลูกค้า สะดวกสบายนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ ลูกค้า ราคาแตะต้องได้แน่นอนนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัดด้วยลายไม้สวยๆเลยนะคะคันนี้นี่เลยนะคะ คันนี้มี book service มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามี book service มาด้วยนะคะ ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะคะ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานเลยนะคะ ดูต่อกันที่ด้านหลังได้เลย คันนี้นะคะนี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ช่องแอร์ตอนหลังนะคะนี่ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ รถเก๋งรถครอบครัวกว้างขวางนะคะ ลูกค้าคันนี้ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็นไฟ LED ค่ะ นี่แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ VTEC นะคะ ลูกค้ากับตัว Accord คันนี้นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเปิดด้านในให้ดูนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ด้านในกว้างๆเลยนะคะ ลูกค้า สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะนี่นะคะ เปิดมาก็จะเจอกับมีอุปกรณ์แม่แรงนะคะ แล้วก็มียางอะไหล่นะคะ ครบเลยนะคะคันนี้ รถสวยๆนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ ร้านเราไม่มีกลับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถออกรถโดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะคะ เดี๋ยวออยพาแวะไปดูห้องเครื่องนิดหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากเลย ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้าก่อนส่งมอบนะคะ เราจะทำการเช็คให้อีกรอบนึงแล้วนะคะนี่คานด้านหน้าไม่มีการหม่งมาแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าน็อตไม่มีการขยับขันไขแต่อย่างใดเลยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ลูกค้าเมคอาร์ตนะคะ กลมๆเรียงสวยเลยนะคะนี่ แผ่นมอกอแผ่นเพจอยู่ครบเลยนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ได้เป็นฝากระโปรงแบบโช้คด้วยนะคะ ลูกค้านี่นะ สวยๆแบบนี้ราคาไม่แรงค่ะลูกค้า ราคานะคะคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ประวัติเครดิตดีอย่างที่เราแจ้งไปฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าได้รถผู้บริหารนะคะ นิยมใช้งานด้วย ก่อนจะไปนะคะออยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ลูกค้าแล้วกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไปของออยนะคะสำหรับวันนี้ออยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ